โรงเรียน ที่เป็นแชมป์ของชิงช้าสวรรค์ สองพันยี่สิบสอง ได้แก่ โรงเรียน ประโคนชัยพิทยาคมจากจังหวัดบุรีรัมย์ครับ เป็นแชมป์ชิงช้าสวรรค์ สองพันยี่สิบสอง ครับ
สวัสดีครับ กระผมชื่อ นายอินทนนท์เงินขาว ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า แผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ โรงเรียนประโคนชัยพิทยาคม จังหวัดบุรีรัมย์ครับ
พี่ต้องกลับมานะ
จ้ะพี่สัญญา
สวัสดีครับ ผมนายวัชราบูลบุญชู ผู้อำนวยการโรงเรียนประโคนชัยพิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์ครับ วันนี้ขออนุญาตนำเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการคัดเลือก นักเรียนทุนเด็กและเยาวชนดีเด่นด้าน ศิลปวัฒนธรรม ซึ่งนักเรียนของเราคือนายอินทนนท์เงินขาว นักเรียนชั้นม ห้าทับสี่ ซึ่งเป็นบุตรของข้าราชการทหาร นายอินทนนท์เงินขาวเป็นนักเรียนที่มีความรับผิดชอบ ในการเรียนในกิจกรรมที่รับมอบหมาย โดยเฉพาะเป็นนักเรียนรอดอของโรงเรียน นอกจากนั้นแล้ว นายอินทนนท์นี้ยังมีความสามารถทางด้านของดนตรี ซึ่งได้เข้าร่วมวงดนตรีลูกทุ่งเฟื่องฟ้าขาวของโรงเรียนประโคนชัยพิทยาคม เข้าแข่งขันในรายการชิงช้าสวรรค์ สองพันยี่สิบสอง ซึ่งผลการประกวดแข่งขันได้รับรางวัลชนะเลิศพร้อมกับเงินรางวัล หนึ่งล้านบาท นั่นคือทักษะความสามารถพื้นฐานของนายอินทนนท์ นอกจากนั้นแล้วนายอินทนนท์ยังร่วมประกวดเข้าแข่งขันงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบ ที่จังหวัดร้อยเอ็ด ถือว่าเป็นระดับชาตินะครับ ได้รางวัลเหรียญทอง นอกจากนั้นก็มีการประกวดแข่งขันวงดนตรีลูกทุ่งเฟื่องฟ้าขาวในใน การโครงการประกวดศิลปวัฒนธรรมอุดมศึกษาเพื่อ พัฒนาท้องถิ่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก งานรวมใจพัก ห้าศตวรรษ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ก็ไปร่วมประกวดได้รางวัลรองชนะเลิศนะครับ ซึ่งจะเห็นว่าความสามารถทางด้านศิลปวัฒนธรรมก็มีรางวัลประกอบในในทุกรายการนะครับ ส่วนเรื่องของผลการเรียน นายอินทนนท์นักเรียนชั้นม ห้าทับสี่ มีผลการเรียนในระดับดีเด่นเกรดเฉลี่ย สามจุดศูนย์ห้า นะครับ ก็เป็นเด็กที่มีจิตอาสา มีวินัยไม่ขาดเรียนนะครับ ปฏิบัติงานตามที่โรงเรียนได้รับมอบหมายด้วยดีมาตลอดนะครับ ซึ่งจะเห็นว่าในโรงเรียนเรามีกิจกรรม <coughs> จิตสาธารณะนะครับ ก็ไปร่วมกิจกรรมอยู่ตลอดเวลาเมื่อ วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ โรงเรียนก็ส่งนักเรียนไปร่วม เชียร์การแข่งขันรายการวิ่งมาราธอนเพื่อสุขภาพของชาวประโคนชัย ก็ไปร่วมเชียร์กับ โรงเรียนครับ นี่คือศักยภาพของนายอินทนนท์ครับ ก็อยากให้ได้รับการคัดเลือกเป็นเด็กนักเรียนที่ได้รับทุนเด็กและเยาวชนดีเด่นด้านศิลปะวัฒนธรรมของหน่วยงานของท่านครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันสิบเอกหญิงนาวรัตน์ประสานพักเป็นคุณแม่ของน้องโปเต้นะคะ ก็สำหรับคุณแม่นะคะ แม่คุณแม่ก็เลี้ยงน้องเองมาตั้งแต่เล็ก ก็น้องก็เป็นเด็กที่น่ารักมาตลอดนะคะ นิสัยดี แล้วก็มีความรับผิดชอบ แล้วเวลาอยู่ที่บ้านนะคะ น้องก็จะช่วยงานบ้าน ช่วยงานทุกอย่างในบ้าน ช่วยคุณแม่ ทำงานบ้านกวาดบ้านถูบ้าน หรือว่าล้างจานหุงข้าวน้องก็จะทำได้หมด แล้วก็งานงานที่ใช้แรง พวกตัดหญ้าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ น้องก็จะช่วยคุณแม่ได้ส่วนหนึ่งนะคะ
สวัสดีครับ ผมพันเอกกิติประสานพักนะครับ เป็นคุณพ่อของ น้องโปเต้ก็โดยภาพรวมแล้วนะครับ น้องเป็นคนที่น่ารักแล้วก็เป็นคนที่นะ ทำให้พ่อแม่ได้มีความรู้สึกสบายอกสบายใจ แล้วก็มีความรู้สึกว่านะไม่ไม่น่าเป็นห่วงใน ส่วนของชีวิตในวัยรุ่นนะซึ่งเขา นะทำในสิ่งที่ดีมาโดยตลอดนะครับ ก็รู้สึกภาคภูมิใจในตัวน้องนะครับ ก็มีเรื่องที่อยากจะแจ้งให้ทราบเรียนให้ทราบตามนี้ครับ ขอบคุณนะ